สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พา มาชมท้องทุ่งนา ยามเช้าครับผมหลังจากฝนตกเมื่อคืน เริ่มมีน้ำขึ้นมาแล้วครับผม น้องวัวกำลังกินหญ้า เขาจะชนไหมนอวัว เริ่มมีน้ำขึ้นแล้วครับ วัวยืนมอง <laughs> น้องวัวเขายืนมอง ยืนขวางทางเลย เขาจะชนไหมเนี่ย <laughs> บอกอย่ามายุ่ง <laughs> น้องวัวบอกอย่ามายุ่ง ตัวนี้น่ารักมากเลยครับดูดิหันมามองใหญ่เลย <laughs> กลัว ตัวนี้จะกลัวหน่อย แต่เขาจะยังมองอยู่ น่ารักครับ บรรยากาศดีมากครับผมยามเช้า น้ำก็เริ่มมีครับ ฝนตกเกือบทุกวันครับ แต่ตกไม่แรง แต่ลมแรงมากครับ โอ้ มีหอยเชอรี่ด้วยครับผม พอมีน้ำปุ๊บหอยเชอรี่ก็เริ่มออกเลยครับ มีน้ำไหลนิดๆ เยอะอยู่ครับผมมีหลายตัวอยู่ ข้าวตรงนี้แหว่งหน่อยครับ เดี๋ยวก็แซมได้ครับ น้องวัว เจ้าของวัวมาแล้ว <laughs> เดินชมธรรมชาติยามเช้าครับผมบรรยากาศดีมาก ดูต้นข้าวฝั่งนี้สวยมากเลยครับ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ ไม่มีไม้กันสั่น ดูที่สวยมากเลยครับ ข้าวฝั่งนี้ ช่วงนี้ได้น้ำฝนครับ สดชื่น เดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้าอีกหน่อยครับผม ไม่ได้เดินออกมาข้างนอกนานแล้วครับ ดีเลยเริ่มมีน้ำ ข้าวเริ่มเขียวเริ่มสดชื่น ต้องระวังเรื่องหอยเชอรี่อย่างเดียวครับ จะมีปลาไหมเนี่ย เมื่อคืนเขาจับปลากันได้เยอะแยะเลยครับ แต่ผมไม่ได้ออกไปจับกับเขา นี่น้ำในสระ ข้างเนี่ยมีปลาด้วย โอ้มีรังนก รังนกกระจาบอยู่บนกิ่งไผ่ กลางสระน้ำ รังนกเล็กๆ ภาพอาจจะมัวๆหน่อยครับผม ปรับแสงไม่ได้ เห็นไหมครับ เห็นลางๆ แม่เขาก็บินวนไปวนมาอยู่แถวเนี้ย โอ้ฝั่งนู้นน้ำเยอะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำนะครับผม เขาก็หว่านข้าวไปแล้วนะครับเนี่ย อากาศจะมืดครึ้มไปหน่อย ตรงนี้ ดูน้ำเยอะ ตรงนี้ เขาหว่านข้าวไปแล้วแต่ยังไม่ขึ้นครับผม ตรงนี้ ข้าวไม่น่าขึ้นแล้วครับผม ถ้าน้ำเยอะอย่างนี้ คงจะเน่าหมดครับ บรรยากาศดีมากเลยครับดูสิ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับผม ขออภัยด้วยครับ แต่บรรยากาศดีมากเลยครับ ฝั่งนู้นข้าวเขาก็เริ่มเขียวกันหมดแล้วครับผม ไกลๆนู่น ดูสิ แต่ตรงกลางนี่ยังไม่ขึ้นครับผม เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็ สวยงามครับผม ถือว่าใช้ได้ครับ ดีกว่าปีที่แล้ว มีผักบุ้งด้วย ผักบุ้งเริ่มขึ้นเยอะเลย น่ากลัวนะครับ มีผักบุ้งเยอะ <laughs> จะไปทับต้นข้าว ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมปีนี้ ฝนอาจจะมาช้าหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าปีที่แล้วเยอะเลยครับ ปีที่แล้วไม่ได้หว่านข้าวกันเลยครับแถวนี้ หว่านได้แต่ก็ไม่ได้ข้าวครับผม เดินกลับบ้านแล้วครับผม ดูบรรยากาศ ตามทางอีกรอบหนึ่งครับผม ดูบรรยากาศแล้วคืนนี้น่าจะฝนน่าจะมาอีกครับผม ช่วงนี้ 2-3 วันตกเกือบทุกวันครับ แต่ตกไม่แรงครับผม แต่ลมแรงมาก ต้นไม้ใบหญ้าเขียวไปหมดเลยครับ แม่นกเข้ามาเฝ้ารัง ก็ขอปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยครับผม แม่นกบินไปบินมา มีนกบินครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม